จากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นใหญ่ตู่ จารุศิริ ภูวนัยที่ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ เมื่อเจ้าตัวได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 13 ปีแต่งงานเอง หลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่า 4 ปี โดยตู่ จารุศิริได้ลงภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นว่า Finally he say yes และได้คลิปบรรยากาศขอแฟนหนุ่มแต่งงานสุดโรแมนติกพร้อมแคปชั่นว่าจะไม่ร้องแล้วนะ และยังได้เผยว่าอยู่มาจะ 46 ปีแล้วก็ไม่เคยจะขอใครแต่งงานมาก่อน แต่งงานกันนะ โดยมีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงร่วมทำเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็มีคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายล่าสุดทางด้าน ตู่ จารุศิริ ประกาศข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแล้วโดยตู่ จารุศิริได้โพสต์ว่าในที่สุดพ่อชานที่ห่วงลูกสาวก็จิ้มฤกษ์มา7 ทค.และก็ได้มีการถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยงานนี้ทางด้าน ตู่ จารุศิริได้ออกมาอวดภาพความน่ารักถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มและได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าอายุห่างกัน 13 ปีระยะทางห่างกัน 686 กิโลแต่ใจไม่ห่างกันนะคะซุปเปอร์บีซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ